ต้มน้ำ
เอานั่งเถอะแม่
บ่ทิมให้กูอีกบ่
มานั่งใช่ไหมมาท่าน
นั่งนั่งนั่ง
มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง หนาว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 มึงที่ละใส่เสียหนาวหมด แค่ว่าบ่ใส่เสียหนาวผู้เดียว
บอกว่าอย่าล่มให้สีล่ม
<laughs> นี่เล่นท่า หนาวหนาวฟิงแดด นี่ฟิงแดดกับแม่บีเพิ่นกินข้าวแล้ว
ขาไก่
แซ่บบ่พิม
แซ่บเป็นกี่ขาดดิ
มาแม่ยับมาแม่มา บ่ถึงเด้ มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ตั้งให้
ลาบก้อยซอยเสีย บักไข่
นั่งนี่เลย
ฮะ
นั่งนี่เลย
นั่งหันละ
กวางเอาไปกิน
ฮะ
กวางมันเสีย
ไข่อีหยัง
มานั่งห้องพี่
ไข่ปลา
ไข่ปลา
ถึงหรอ
เด้ออ่ะมันจะเผาอัดไว้มันเหมือนย่อม
เอา พ่อ พ่อ
มันเป็นนั่งแงกัน
เสือแม่ก็มีก็บ่ไปนะ
หนาว บอกว่าอย่าล่มเด้อมื้อนี้
บอกผู้ใด
บอกล่ม
หมู่บ้านนี่ผัดบลุม
เอาออกไหม
ตาเปียกเบิด อยู่ในบ้านเฮาแห้งหนาวกว่าอยู่ทงเด้อมันบ่มีแดดเนาะ ในบ้าน
แก้ว ถึงมึงใดบ่
ยายนอนตั้งแต่ข้างนั่นแล้ว นอนแต่อยู่อูโฮมหาแต่อยู่อู ไม่ไง
ครับ
ออกเฮียนบ่ได้
ออกมาอยู่หน้าเว้ย
นอนอยู่หน้าก็นอนนี่ล่ะมันบ่ปานอยู่ในบ้านเด้
เนาะ ในบ้านมันหนาวโพด
ในบ้านมันหนาวโพด อยู่นี่มันมีแดดตลอด แม่บอกว่านุ่งเสื้อแขนยาวผัดไปแก่ออก มึงเห็นเต้นหน่อยๆบ่
เออไปเรียนในหันมันร้อน
โอ้ยแต่
เปิดฮอดพัดลม
เต้น
คือไอ้ขวดหนู
หนูใส่ น้ำแม่
นี่เหรอ
ออม
อ๋อนี่เขา
บ่เขามึงมันบ่แซ่บคือเขากู
เดี๋ยวเอาว่า พ่อแกมาไหน
ผู้ปรับมันมาก มันดูน้ำกัน
ลูกปลาซิว
เบิดได้เลย พูดถึงอีนากูว่า นี่เราทอดปลาแล้วก็ทอดปลา บ่แม่นปลาอัน เข็งหน่อยปลาคอหน่อย ก็ตากของบ้าน เอาคืออยาก เอาอย่างไรเอาเขาไม่ให้เล่า เราหมายที่เราเจ้าเกียร์เราก็นั่น เราก็ทอดกินกับข้าว แม่เจ้าบ่ต้มบ่บ่กูต้มแล้ว
กูเอาครับยังไงพิมพ์แซ่บ
เจ้าฟักดีอยู่
ชอบดี
คือ รับใส่
ลาบมาต้มถุงนึงบ่เป็น ปลามันแซ่บดิมันสิบ่อิ่มดิ
มาก็จะ
อืม อหย่างจ้อย
เอาถ้วยให้น้อง
บ้านเราสิเคยเอาถ้วยให้น้องเนาะเอาถ้วยให้ยาของนั่นแล้ว
ได้น้ำกันลูก เมื่อคืนนี่อีน้องอยากออกมานอนหน้าอีเอี้ยบ่อยากออกมานอนหน้า มันหนาวค่ะพี่ไม่บ่ไปได้แม่
บ่มันเป็นตัวอย่างอยู่ในบ้านเป็นหยังกับบ่ฮู้มันนะ
อีนี่อยากมานอนหน้า
มันแบบบ่มีไผคุยนำ
แต่ป่ามันมีคนคุยนั่นมีหวยผู้เดียวอยู่
คุยกับข้างฟ้าดิ หันหน้าเขาฟ้าแล้วก็คุย
มันนอนจับหัวแรงหมู่บ้านน่ะ บ้านนี้เด็กจังนอน หมู่บ้านมาแต่โรงเรียนมันแลนเมียหลาย มันเลยนอนบ้านมันสิไข่มันมาแมน มันนอน
นอนห่มผ้าเลย
ผมว่าข่อยมาข่อยบ่เห็น
มันนอนอยู่อู
มาแล้ว
ฟ้าคันทุรัดอุ้มลูก ที่พากันไปซ้าย มาขอเขาเตะ
หัวความมั่ม มันใส่ถุงขาคือกันก็อีพอ
นั่งนั่งนั่ง
เลยหัวเหมือนเก่า ใส่ละเอาอันนิดลงทั้งนั้น นั่งนั่ง เอาส่งนิบลงเอาขาขึ้น มันละเขาทุกมันไปตำมันนั่นระบีมันหัว อีเพียงก็อีไม้ทุกมันตำขางเฮี้ยน มันจะจักใจอยู่บ้าน
พริกต้นนี้เฮี้ยนกับหวานคือกัน พริกหวาน
เฮี้ยนหน้าบ้าน
หน้าบ้าน
ขางกำแพง ขางตาปะเขีย ใบกรอกน้ำหน่อย ใบกรอกน้ำ หน่อยมันกำลัง
ต้นส่วนสุด
มันบ่หาไหนคือจังใส่มือ
แล้วก็
มันบ่หาไหนคือจังใส่มือ
นี่แม่สดนี่แม่ สดต้ม นี่หน่อยต้มไว้
โอ้
ฮ้อน
จบ
ป๊าดปากเลย
ทอดเองให้ซื้อเขาน่ะ
เนี่ยมันยายสม พอมันซื้อมาปั่นเขา มันก็เลยเอามาลูกมัน พากันปั่นเขาเหมือนกันก็บักแดด
เปื่อยๆ เพราะมันต้มดอก เฮ็ดก๊อกล็อก
เราล็อกเนื้อบ่
น้ำมันหลายเปิด เราเลยเฮ็ดต้มเลย ซื้อเนี่ยเศษมา60 บาทมื้อน่ะ
พ่อ ผมบอกเอาไป
ไปนุ่งเสื้อแล้วลูก
บ่ไหวแล้วหนาว
หนาว
อร่อยมาก
ไปบอกเจ้าของอย่าแก้เสื้อ หยอกมากกับบ่นุ่งมัน
เขาทำ
มื้อนี้แดดๆละสาหัว ผมมันสิหวีบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวแต่จะซักชุดให้ ว่าจะสิแลนได้ที่หนึ่ง
แล่นบ่ออกผู้หัวขวัญกระสันหันแล่นมา
กินข้าวนะ
สิไปสาย ลงหนองบ่ มากินข้าว ฮะ
ไปสวน
พ่อใหญ่ลงถ้ำบ่ บ้านไหนแล้วบ่ยังอยู่ถ้ำ
โอ้ยเบิ่งกูเกี่ยวเขาพอสิแล้วนี่ ก็ได้ มาใส่ได้เกียบนะ
เยิ่มเยิ่มมาหาเจ้า
มามา
หากินกิน ก็ได้บักใส่ก็เกียบอยู่ไหนล่ะยายบอกมา
ยายบ่ได้ออกมาเอากระตาออกด้วย
มันสิปลุกน้อยๆออกมาเฝ้างัวให้กับสวนนั่น มันสิได้ย้อนมามันตื่น
มันตื่นจากคน
เนาะ
เก็บห่วงบ่ยม
บัวเขาบ่เกี่ยว แต่
หม่องมันลงบ่ได้บ่
แถวปลาอยู่ค่าแหม่
เอากล้วย
เป็นหนาไปเลยสองฝั่งกันแท้
เขาบอกกล้วยใส่เราตาม
บัวข่อยลงไปเบิ่งอยู่เมื่อก่อนนี่ ข่อยเลยว่ามันเขาไปเล่ม
เขาละบ่ได้เล่มนี่ข้างๆ
อยู่หม่องนี้ก็มีเด้อเขา เขาเจ้าบ่เก็บเอา หม่องนี้
ไม่เยี่ยมบ่
เออ มันน่าเป็นบัวหรือหน้ามันเงียบ
เยี่ยมแล้วมันเห็ด
ได้กกทุกข้าเขาบ่เขาเลย
เขาเข้าหายบ่ได้
เรื่องเขาเขาเกี่ยวกลางคืนบัดนี้
แม่น
เป็นนาบักไงผลเด้อยู่นี่
มันก็เลยนี่ที่บัน
สุดกันแท้สุดกันแท้ล่ะป้าอยู่ค่ะ
น้ำบัน
ไอ้สั
นี่น้ำพร้อม
เอาสอบสิไปเกี่ยวเป็นห่วงเป็นห่วงงานใส่สอบเพราะไม่เสียเปรียบ
ก็ มันเล่นไม่เป็นพอมัน พอมัน
เอาขึ้นมาสิจะได้แล้ว
ที่ไหนมีแต่ห่วงใหญ่ๆ
เอาน้องอยู่ใส่เหรอ
ไม่ใช่เลย
คือบ่แห้งมันหมด
เอาทำไม่ได้
เขาในเต็นท์
เสียง
เฮียน
ลมบ่ออกจากเฮียนบ่ได้บ่ได้ยินเสียงแล้วแม่
ไป ไปมา
อันออกจากเฮียน
มีแต่เสียงผู้เดียว
จะขนาดอยู่ทางลมยังได้ยินเนาะ
ล่มลงพี่เตี้ยเหนือขึ้นไปพุ่นเตี้ย
ปุ่นไม่หยังบ่ถูเสียงเจี๊ยบตัว
บ่ได้ดังใจ
กีดเตะตะข่อยด้วยจ้ะ
อีใจตาแม่มัน
เสียงเจี๊ยบอยู่บ่ทัน
มันเอาแต่ใจมันอย่างเดียวเลย
มันเอาใจมันบ่ได้ดังใจนะแม่มันบ่มันล่มตึงโลด
แต่บ่ได้มันก็ห้อง
น้ำคนอื่นมันอย่างบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่น้ำข่อย
ไปอยู่น้ำมันเนาะตามใจมันขัดใจมันบ่ได้
หัดบ่ได้ ไปซื้อร้านขายยาที่ละลูก
คือหยัง
มันปวดอันนี้มัน ปวดอัน
ขนาด
ได้นัดมัน อยู่บ้านร้านขายยา
เอ้า
เภสัชอยู่หอมม่วงเขาปิด
นะจ๊ะ
บ้านมันบ่อยากเข้าไปไฟแดง มันจ้างเขาสอ มันเลยบ่อยากเข้าไป ร้านเภสัชตัวนี้เพิ่นปิด
ยิ้มพร้อมกันเลย ผมว่าเอา
กินข้าวก็คนละติบก็ผัวกูบาน <laughs> ผิดกันได้เลย